แสงสว่างแห่งใจรัตติกาล ณ ดินแดนอันไกลโพ้น มีสามเมืองใหญ่ คือ เมืองพระอาทิตย์ เมืองสายธาร และเมืองรัตติกาล ร่วมกันต่อสู้กับกองกำลังของราชินีแม่มด จนได้รับชัยชนะ สามเมืองใหญ่สาบานเป็นพันธมิตรต่อกัน และให้เหล่าทายาทของพวกเขา คือเหล่าองค์ชายและองค์หญิง เลือกเสกสมรสกันได้อย่างเสรี เพื่อเชื่อมสายสัมพันธ์กันให้แน่นแฟ้นยาวนาน แต่เวลาผ่านมานับร้อยปี ก็ไม่เคยมีองค์ชายหรือองค์หญิงจากเมืองพระอาทิตย์ เลือกแต่งงานกับองค์ชายหรือองค์หญิงจากเมืองรัตติกาลเลย เพราะเมืองรัตติกาลนั้นมีช่วงค่ำคืนที่ยาวนานนัก จนแทบจะไม่มีช่วงเวลาแห่งแสงสว่างเลยด้วยซ้ำ เมืองรัตติกาลจึงตกอยู่ในความมืดมิด และเหน็บหนาว เหล่าองค์ชายและองค์หญิงจากเมืองพระอาทิตย์และเมืองสายธาร จึงเลือกที่จะแต่งงานกันเองมากกว่า เพราะทั้งสองเมืองนั้นเกื้อกูลกันมาก แสงของอาทิตย์กับสายน้ำนำพามาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ แต่องค์หญิงสายธารรำไพแห่งเมืองสายธาร ได้เลือกเสกสมรสกับองค์ชายรัชทายาทราตรีทองแห่งเมืองรัตติกาล จนเมืองรัตติกาลอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำ แต่ก็ยังไม่สามารถเพาะปลูกอะไรได้ เหตุเพราะพวกเขายังไม่มีแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั่นเอง องค์รัชทายาทราตรีทองขึ้นเป็นพระราชา องค์หญิงสายธารรำไพจึงถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นราชินี ต่อมา ราชินีสายธารรำไพได้ให้กำเนิดองค์ชายรัชทายาท โดยมีพระนามว่า องค์ชายจันทร์ประกายฟ้า รัชทายาทแห่งเมืองรัตติกาล ทางด้านเมืองพระอาทิตย์ พระราชาตะวันเจิดจรัส และพระราชินีน้ำฟ้าระพีพันธ์ ราชินีผู้ซึ่งเป็นอดีตองค์หญิงแห่งเมืองสายธาร ราชาและราชินีแห่งเมืองพระอาทิตย์ มีทายาทสองพระองค์ คือ องค์ชายรัชทายาทอาทิตย์จรัสล่า และองค์หญิงอาทิตยาจรัสแสง องค์หญิงอาทิตยาจรัสแสงนั้น เป็นองค์หญิงที่มีความพิเศษมาก เพราะไม่ว่าพระนางน้อยจะเดินผ่านไปที่ใด ต้นไม้ใบหญ้าที่เคยเหี่ยวเฉา ก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง จนองค์หญิงได้ฉายานามว่า องค์หญิงแห่งชีวิตและแสงสว่าง ส่วนเมืองสายธารนั้น พระราชาสายชนนทีทอง และพระราชินีตะวันแสงประดับนภา ราชินีผู้เป็นอดีตองค์หญิงจากเมืองพระอาทิตย์ ได้มีทายาทสองพระองค์เช่นกัน หนึ่งคือ องค์หญิงวารีอัปสรสวรรค์ สองคือ องค์ชายรัชทายาทนทีทองสวัย วันเวลาผ่านไป เหล่าองค์ชายและองค์หญิง ได้เติบโตขึ้น องค์รัชทายาทอาทิตย์จรัสล่าแห่งเมืองพระอาทิตย์ เสกสมรสกับองค์หญิงวารีอัปสรสวรรค์แห่งเมืองสายทาน เป็นพระราชพิธีเสกสมรสที่ยิ่งใหญ่มาก มาถึงวันที่องค์หญิงอาทิตยาจรัสแสง จะต้องเลือกคู่ครองแล้ว เหล่าผู้คนต่างคิดว่า องค์หญิงคงจะเลือกองค์ชายนทีทองสวัยเป็นแน่ ทางด้านองค์ชายรัชทายาทจันประกายฟ้า กำลังยืนแต่งกายด้วยใบหน้าเบื่อหน่าย พวกเราจำเป็นต้องไปด้วยหรือท่านแม่ องค์ชายจันเอ่ยถามพระมารดา ต้องไปสิเพคะเพราะนี่คือธรรมเนียมปฏิบัติ ที่ทำกันมานับร้อยปีแล้ว พระราชินีสายทานรำไพผู้เป็นมารดากล่าวตอบลูกชาย แต่ไปแล้วเขาก็ไม่เลือกเราอยู่ดี อาทิตย์ก็ต้องคู่กับสายน้ำ ไม่มีอาทิตย์ดวงใด อยากจะมาอยู่ที่เมืองรัตติกาลหรอก ท่านแม่ก็ทราบดี องค์รัชทายาทจันประกายฟ้าบ่นอุบ พระองค์อย่าทรงวิตกกังวลอันใดไปก่อนเทเลยเพคะ หากแม้นคนเรามีวาสนาต่อกัน แม้จะไกลสุดฟ้านภาไร้แสงสว่าง มืดมนปานใดก็มิอาจห้ามใจที่ใฝ่หาได้ดอก พระมารดากล่าว แต่องค์ชายจันทร์ก็ไม่ได้ทรงเข้าใจอันใดสักเท่าไหร่ พระองค์ยังทรงยืนครุ่นคิดอย่างหนักพระทัย ที่พระราชวังแห่งเมืองพระอาทิตย์ องค์หญิงอาทิตยาจรัสแสง ยืนงามเด่นอยู่กลางท้องพระโรง องค์รัชทายาทนทีทองไสวแห่งเมืองสายทาน แต่งกายด้วยชุดสีทองผ่องอำไพ ดูรูปงามยิ่งนัก ส่วนทางด้าน องค์รัชทายาทจันประกายฟ้า แต่งกายด้วยชุดสีน้ำเงินสุขุมเยือกเย็นเร้นลับ ดูรูปงามไม่น้อยหน้ากัน รูปงามทั้งสองพระองค์ หากเป็นข้าคงเลือกไม่ถูกแน่ เหล่าท่านหญิงเชื้อพระวงศ์ แอบพูดคุยซุบซิบกัน องค์หญิงอาทิตยาจรัสแสง เดินไปอยู่ตรงกลางระหว่าง องค์ชายนทีกับองค์ชายจันทร์ ก่อนที่ องค์หญิงจะทรงคล้องพวงมาลัย ให้กับองค์รัชทายาทจันประกายฟ้า องค์ชายจันประกายฟ้างุนงงแต่ก็ดีพระทัยมาก เพราะลึกๆแล้วพระองค์ก็พอพระทัยในตัวองค์หญิงอาทิตยามาโดยตลอด องค์ชายจันทร์องค์ชายนทีและองค์หญิงอาทิตยา ต่างเป็นสหายกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ยังไม่ขอเล่าย้อนความในตอนนี้ เพราะเดี๋ยวจะยาว องค์รัชทายาทณทีทองไสว รู้สึกผิดหวังและเสียใจมาก เพราะพระองค์ก็ทรงหลงรักองค์หญิงอาทิตยาอยู่ หากแต่พระนางได้เลือกแล้ว องค์ชายนทีจึงทำได้เพียง ยอมรับการตัดสินใจขององค์หญิงอาทิตยา และพยายามทำพระทัย หากแต่การตัดใจก็ไม่ง่าย พระองค์คงต้องใช้เวลาสักพัก องค์ชายนาทีคิดอย่างเศร้าหมอง ทุกคนก็ตกใจและไม่คาดฝัน ว่าองค์หญิงจะทรงเลือกองค์ชายแห่งเมืองรัตติกาล แต่ก็เป็นไปแล้ว องค์หญิงอาทิตยาจรัสแสงยืนคู่กับองค์ชายรัชทายาทจันทร์ประกายฟ้า ทั้งสองพระองค์ช่างเปล่งประกายงดงามเหมาะสมกัน ราวกับกิ่งเพชรใบทองส่องแสงสว่างไสวไปทั่วท้องพระโรง